มีรายงานข่าวบอกว่ามียานอวกาศนะครับตกเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นยานอวกาศของบริษัท The Exploration Company ความน่าแปลกของเหตุการณ์ครั้งนี้คือภายในยานอวกาศที่ตกลงมานั้นมีกัญชาอยู่ในนั้นด้วยครับช่วงแนะนำตัวเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับพี่หลามมี3ช่องครับ IT ก็ล้ำหน้าโชว์ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆและถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศฝากกดซับกดติดตามทั้ง3ช่องเลยนะครับเอาไปดูกันต่อโอ้ หลายคนอาจจะคิดเลยเถิดไปเลยว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้มันเป็นนวัตกรรมใหม่หรือวิวัฒนาการใหม่ คือแทนที่จะขนกัญชาข้ามประเทศใช่ไหมฮะไปทางเรือไปทางเครื่องบินมันธรรมดาไปเราไปทางยานอวกาศเลยเหรอ นะฮะ อย่าเข้าใจผิดต้องรอฟังรายละเอียดอันนี้ก่อนนะครับเป็นบริษัทสัญชาติเยอรมันนะครับชื่อ The Exploration Company นะครับ ส่งยานอวกาศที่ชื่อ Nyx นะครับ ขึ้นสู่อวกาศไปเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยใช้บริการขนส่งของ Falcon 9 ยานอวกาศแบบนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าภารกิจพลเรือนนะครับเขาจะมีชื่อยานอยู่ว่า Transporter 14 ก็คือเป็นบริการของภาคธุรกิจเอกชนที่จะ ให้อนุญาตให้ใครบริษัทไหนก็ได้หรือหน่วยงานไหนก็ได้นะครับมาฝากของขึ้นไปบนอวกาศนะครับจะเอาไปส่ง ที่ ISS หรือว่าจะเอาไปปล่อยบนอวกาศก็ได้นะครับทีนี้ในเที่ยวบินนี้นะฮะจะมีโหลดเพโหลดอยู่ทั้งหมด300กิโลกรัม สิ่งที่ นำขึ้นไปเนี่ยนะฮะมี2อย่างด้วยกันอย่างแรกเนี่ยเป็นเถ้าอัฐิหรือว่าเถ้ากระดูกของคนครับจำนวนทั้งหมด166ท่านด้วยกัน ซึ่งอันเนี้ยเป็นการขนส่งของบริษัท Celestis ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการลอยอังคารบนอวกาศซึ่งมีให้บริการหลายคนน่าจะเคยได้ยินแล้วแหละว่ามันสมมติแบบบางทีใครที่ญาติพี่น้องเสียชีวิตไปใช่ไหมครับแล้วก็อยากจะให้เขาขึ้นสู่สวรรค์ซึ่ง ขึ้นไปบนอวกาศเลยเนี่ยน่าจะสูงกว่าสวรรค์อีกก็เลยว่าส่งไปลอยอัฐิหรือลอยอังคารกันบนนั้นเลยนะครับก็เป็นบริการแบบใหม่ ที่มีบริษัทเอกชนในสหรัฐอเมริกาทำอยู่ นอกเหนือจากอัฐิของคน 166 คนที่ขึ้นไปกับ จากบริษัท Celestis แล้วเนี่ยยังมีอีกบริษัทหนึ่งครับชื่อบริษัท Martian Grow นะครับ บริษัทนี้ได้ส่งผลงานการทดลองทางวิทยาศาสตร์ขึ้นไปด้วย โดยวัตถุดิบที่ส่งขึ้นไปเป็นต้น และเมล็ดของกัญชา น่าคิดนะฮะโดยมีวัตถุประสงค์ในการศึกษาการงอกและการเอาตัวรอดในสภาวะไร้น้ำหนักของพืช เพื่อเป็นข้อมูลในการพัฒนาวิธีการเพาะปลูกพืชบนดาวอังคารในอนาคตไอ้เรื่องการไปทดลองปลูกพืชบนอวกาศเนี่ยผมไม่ได้ตั้งข้อสงสัยอะไรแต่ผมสงสัยว่า สุดท้ายแล้วทำไมการทดลองปลูกพืชบนอวกาศถึงต้องเป็นกัญชา <laughs> เราไม่มีพืชอย่างอื่นแล้วเหรอเรามีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เป็นแบบว่าเป็นผักเป็นผลไม้เป็นพืชที่ มันควรจะมีประโยชน์กว่านี้ไหมอะไรเงี้ยหรือว่า น่าจะเป็นบริษัทที่มาจากทางยาไหมไม่ได้มาศึกษาเรื่องการเพาะปลูกพืช นะฮะคือถ้าเป็นกัญชามันต้องเป็นบริษัทแบบทำงานด้านยาและเวชภัณฑ์อะไรทำนองนี้วันที่ส่งขึ้นยานไปเนี่ยนะฮะการขึ้นสู่อวกาศนะฮะ Falcon 9 ก็ไปส่งยานอวกาศ Nyx ไปได้อย่างดีเลย ตัวยานเข้าสู่วงโคจรได้อย่างถูกต้องปฏิบัติภารกิจเสร็จเรียบร้อยทำการทดลองปล่อย ลอยอังคารเสร็จเรียบร้อยนะครับขากลับโลกครับ ในวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาไม่เป็นไปตามแผนเพราะว่าแผนวางเอาไว้ว่ายานจะลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกโดยมีร่มชูชีพช่วยชะลอความเร็วแต่กลายเป็นว่าร่มชูชีพไม่กางออกครับ ยานจึงตกกระแทกกับมหาสมุทร ทั้งแคปซูลและสัมภาระนะครับกระจายเป็นชิ้นๆหายไปหมดเลยซึ่งงานนี้ถือว่าภารกิจสำเร็จลุล่วงบางส่วนเพราะว่าไม่สามารถนำเอางานทดลองกลับมาอย่างพื้นโลกได้แต่อัฐิที่ลอยนะฮะก็ได้ลอยออกสู่อวกาศเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ทำความสำเร็จได้เพียงส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ไม่สำเร็จนะครับซึ่งจริงๆแล้วอย่างบริษัท Celestis เนี่ยเขาใช้บริการของบริษัท Exploration Company เนี่ยบ่อยๆนะครับเขาบอกว่านี่คือการสูญเสียครั้งที่2นะฮะครั้งแรกเกิดขึ้นในปี 2566 คือเขาก็จะรวบรวม นะฮะสมาชิกจำนวนเยอะๆเพราะว่าการเหมา payload 1ครั้งเนี่ย นะฮะถ้าไปกันเยอะๆแบบ160กว่าท่าน มันก็จะเป็น payload ก้อนก้อนหนึ่งที่จะสามารถลอยไปได้คุ้มค่า ต้องไปทีละเยอะๆนะฮะน่าจะรวบรวมกันหลายๆปี นะฮะอย่างครั้งก่อนหน้านี้ก็คือปี 2566 นะฮะน่าจะเป็นการทดลองครั้งแรกๆด้วยกันนะฮะเป็นการนำเอาเถ้ากระดูกของคนที่ชื่อว่าฟิลิปเคแชปแมนซึ่งเป็นมนุษย์อวกาศของ NASA นะครับแต่รอบแรกที่ไปทดลองเนี่ยนะฮะมีข้อผิดพลาดคือยานได้ระเบิดนะฮะตอนช่วงที่อยู่บนน่านฟ้าของเม็กซิโกและเมื่อปีที่แล้วนะครับปี 2567 เดือนกรกฎาคมนะฮะยาน Nyx ก็ประสบปัญหาล้มเหลวเช่นเดียวกันนะฮะตอนนั้นเนี่ยใช้จรวดขับดันที่เป็นขึ้นไปส่งเนี่ยใช้จรวดอาริอานซิกนะครับมีปัญหาในการจุดจรวดในการปรับวงโคจรเพื่อกลับสู่โลกนะฮะแคปซูลก็ยัง แล้ว พอไม่สามารถกลับสู่โลกได้นะครับไอตัว payload หรือว่ายานที่ ขึ้นไปเมื่อเดือนกรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาเนี่ย ยังโคจรอยู่รอบโลกอยู่เลยตอนนี้นะฮะคือยังไม่มีอะไรที่จะไปเปลี่ยนวงโคจรเขาก็ยังโคจรอยู่นะฮะจนกว่า แรงขับเคลื่อนเขาจะค่อยๆตกลงตกลงตกลงแล้วก็ค่อยๆตกลงนะฮะค่อยๆตกลงสู่ชั้นบรรยากาศนะครับก็เป็นเรื่องที่แปลกจนถึงตอนนี้ เรายังไม่มีข้อมูลว่าเพราะเหตุใดเขาถึงต้องทดลองปลูกกัญชาบนนั้นด้วย <laughs> จะด้วยเรื่องยาหรือด้วยเรื่องอะไรก็ตามแต่หรือว่าต้นกัญชามันเหมาะสมที่จะเอาไปวัดดูว่าสภาวะและน้ำหนักต้นไม้มันจะออกแตกดอกออกผลออกกิ่งออกก้านออกใบเป็นยังไงนะฮะยังหาความรู้เรื่องนี้ไม่ได้นะฮะข่าวนี้ผมได้มาจากสมาคมดาราศาสตร์ไทยด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น <laughs> น่าจะเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเหมือนกันเท่าที่เคยเจอมาครับ เรื่องเล่าอวกาศ